คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็ต้องเตือนกันนะครับเคยตรวจสอบไหมครับว่าชื่อนามสกุลเราเนี่ยไปซ้ำกับใครหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อได้อย่างเหตุการณ์นี้นะครับเป็นนางเอกหมอลำซิ่งครับเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่ามีคนแอบเอาชื่อนามสกุลเนี่ยนะครับ ไปทำการเปิด Facebook แล้วก็หลอกขายสินค้านะครับ นางสาวสุภาวดีบัวทองหรือว่าแพรวพราวดาวยั่วเป็นนางเอกหมอลำซิ่งวงแพรวพราวมิวสิกครับ นำเอกสารหลักฐานบัญชีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อเพชรพลอยนะครับพร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ข้อความสนทนาระหว่างเจ้าของ Facebook กับผู้เสียหายรวมไปถึงเอกสารใบแจ้งความครับที่สภ.น้ำพองจังหวัดขอนแก่นมาร้องกับสื่อมวลชนครับหลังจากที่มีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับทักข้อความเข้ามาโทรศัพท์เข้ามาโทรมาทำไม ทักเข้ามาทำไมมาทวงเงินครับ โดยผู้เสียหายทั้งหมดบอกว่าก็สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ไปอ่ะชื่อเนี้ยนามสกุลเนี้ย แล้วได้รับความเดือดร้อน ปรากฏว่า คนที่ขายไม่ใช่เธอครับ คนที่ขายของออนไลน์ไม่ใช่เธอครับมีคนที่ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน ไปขาย แล้วก็ไปหลอกลวงผู้เสียหายแต่มาทวงถามกับเธอครับตอนนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก ผู้ใช้ Facebook ต้นเรื่องชื่อเพชรพลอยครับ อ้างว่าเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์และขายเครื่องสำอางราคาถูกแล้วมีคนเข้าไปติดต่อซื้อขายของเนี่ยโอ้โหจำนวนมากเลยครับเมื่อตกลงซื้อขายกันไปแล้วนะครับก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วปรากฏว่าชื่อบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยปรากฏชื่อคือสุภาวดีบัวทอง
อืม
ชื่อเดียวกับ
อืม
นางเอกหมอลำซิ่งรายนี้ทั้งชื่อและนามสกุลครับ ทีนี้หลังจากได้รับเงินแล้วครับปรากฏว่าสุภาวดีบัวทองชื่อบัญชีเนี้ย จะปิดบัญชีแล้วก็หนีหายไปเลยครับ คนซื้อติดต่อไม่ได้เลยครับสินค้าที่สั่งก็ไม่ได้ครับ ทีนี้เมื่อผู้เสียหายไปค้นหาชื่อนามสกุลตามหมายเลขที่โอนเงินเข้าไปปรากฏว่า ไปตรงกับชื่อและนามสกุลของแพรวพราวดาวยั่วชื่อจริงๆก็คือสุภาวดีบัวทองที่เหมือนกันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไป search Facebook เจอชื่อนี้นามสกุลนี้ก็เข้ามาทวงถามกับนางเอกหมอลำซิ่งรายนี้ครับ ว่าเป็นคนเดียวกันโอนเงินไปแล้วไม่ได้มาทวงของมาทวงเงินกลายเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นครับ
ทักมาถามคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วเราก็เริ่มเอะใจแล้วค่ะว่าเอา มันเราโดนแอบอ้างชื่อหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอข้อมูลจากทางผู้เสียหายเขาดูก็ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันตรงกันจริงค่ะแต่เลขที่พร้อมเพย์ที่ ผู้เสียหายโอนตังไปไม่ใช่ของทางเราอะค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยเดินทางไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะ
อืม
ผู้เสียหายก็ร่วม10 คนได้ค่ะที่ทั้ง inbox เข้ามาบ้างโทรเบอร์มือถือส่วนตัวเข้ามาบ้างค่ะ
โดยนางเอกหมอลำซิ่งรายนี้นะครับสุภาวดีบัวทองบอกว่าเธอไม่เคยเป็นตัวแทนหรือว่าขายสินค้าอะไรเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกตกใจแล้วก็งงครับที่ว่าเอ้ามีชื่อเดียวกัน
ค่ะ
มีคนนามสกุลเดียวกันกับเธอด้วยนะครับตรงกันขนาดนี้ทั้งชื่อและนามสกุลเขียนเหมือนกันหมดครับต่างกันที่เลขบัญชีเท่านั้นแหละที่ผู้เสียหายเขาโอนไปครับทีนี้เธอก็ไปตรวจสอบครับปรากฏว่าตำรวจก็ไปตรวจสอบให้นะครับในระบบทะเบียนราษฎร์มีบุคคลที่ชื่อว่าสุภาวดีบัวทอง
ค่ะ
ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันสะกดเหมือนกันนะครับทั้งหมดเนี่ย23
ค่ะ
คนฮะ
โอ้เยอะมาก
โอ้โห
ค่ะ
23 คนที่ชื่อว่าสุภาวดีบัวทอง
อืม ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดเปิดบัญชีขึ้นมาชื่อนี้โอนไปเนี่ยไม่รู้เลยนะไปตก1ใน23คนไหนเนี่ย
นี่ฮะก็ต้องทำการตรวจสอบกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าหมอลำซิ่งรายนี้นางเอกหมอลำซิ่งรายนี้เป็นเหยื่อนะครับเป็นผู้เสียหาย ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลนี้ฮะ ข้อมูลจากกรมการปกครองเมื่อปี 2560 พบว่ามีคนไทยที่ใช้ชื่อสกุลเดียวกันซ้ำกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณสัก6 ล้านคนฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับคนไทยที่ใช้ทั้งชื่อและนามสกุลซ้ำกันมีถึง11 ล้านคนเนี่ยนะครับที่มากที่สุดเนี่ยนะฮะ สมชายแซ่ตั้ง
อืม
อันนี้คือมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยฮะอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
กี่คนฮะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับเนี่ยฮะมีถึง11 ล้านคนนะครับ
11 ล้านคน
เป็นคนที่มีใช้มากที่สุดเนี่ย300 คนคือสมชายแซ่ตั้งเนี่ยครับ รองลงมาครับอับดุลเลาะสาและ นี่อันดับ
ค่ะ
2ถัดมามีสมชายแซ่ลิม อับดุลเลาะอาแวสมชายแซ่ลีนะครับชื่อประมาณนี้ครับ ซ้ำกันเยอะแยะมากมายครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องการซ้ำกันถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะแอบอ้างแล้วเอาไปทำความผิดเนี่ยปรากฏว่าคนอื่นๆ
อืม ค่ะ
ที่มีชื่อนามสกุลเดียวกันกับมิจฉาชีพสุดท้ายกลายเป็นผู้เสียหายไปเลย
ค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็
ตอนนี้ นะ
อืม
แย่เลยนะครับ
อืม
ดังนั้นการไปตั้งชื่อแบบวิลิสมาหลาจะไม่มีใครซ้ำอันนี้ก็ปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะ
ที่อ่านยากๆเงี้ยเหรอคะ
<laughs> เหมือนคุณเฟรนช์ฟรายไง
ค่ะ
ชื่อแบบนี้ไม่มีใครซ้ำ
โอเคสบายใจได้นะค่ะ